สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่
สวัสดีครับ
Room Service News นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่ง วันนี้คือวันศุกร์อีกแล้วอยู่กับออมและกล้าค่ะ
ใช่แล้วนะครับก็มีข่าวบันเทิงมาเล่าสู่กันฟังตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
headline ก็รออยู่แล้วมีอะไรติดตามไปชมกันครับ
พิธีสวดพระอภิธรรมปอทฤษฎีคืนที่สี่
ล้านแอมซื้อให้อ้ำที่แท้แค่ข่าวลือ
Taylor Swift บุกตลาดแฟชั่นฮ่องกง แหม่เสียดายไม่รู้ก่อนไม่งั้นก็จะแอบแวบไปช็อปซะหน่อย
ทำไมครับ อ๋อคอลเลกชันของเทเลอร์ใช่ไหมครับ
เออนั่นน่ะสิ
ไม่เป็นไรใกล้ๆเดี๋ยวบินไปใหม่
อุ๊
ไปพักผ่อนไง <laughs> พี่ออมเหนื่อยช่วงก่อนอันนี้รู้เลย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะเดี๋ยวรายงานแน่นอนข่าวที่อยู่ใน
ค่ะ
headlines นะครับแต่ว่าเริ่มต้นข่าวแรกเอาใจสาวกเพลง อี ดี เอ็ม กันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าแมงมุมยักษ์เนี่ยกำลังจะมาแผลงฤทธิ์แล้วที่เมืองไทยนะครับอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับกับงานนี้เลยนะครับ Gravity Thailand สองพันสิบหก Arcadia นะครับเห็นบอกว่าจัดแถวพระรามสี่ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับย้ำกันอีกครั้งนะครับกับความพร้อมของเวทีแมงมุมยักษ์ครับในงาน Gravity Thailand สองพันสิบหก Arcadia The Bangkok Takeover ครับโดยฝีมือสุดยอดทีม Production ระดับโลกจากประเทศอังกฤษที่ขนมาจัดเต็มจัดหนักกลางลุมพินีสแควร์ถนนพระรามสี่ครับงานนี้คุณกึ้งเฉลิมชัยก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนร่วมทดสอบความมันของดนตรี อี ดี เอ็ม และก็ทดสอบความพร้อมในโค้งสุดท้ายของเวทีแมงมุมยักษ์พ่นไฟด้วยแสงสีเสียงเต็มรูปแบบอีกด้วยแหละครับ
อุ้ยเมื่อกี้แอบเห็นสามีเป็นพิธีกร
นั่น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 เชียร์กันเองด้วย
<laughs> นอกจากโต้โผใหญ่อย่างกึ้งจะมาร่วมบอกเล่าความสนุกแล้วนะคะ ก็ยังมีการพาเพื่อนสาวคนสนิทอย่างคุณเจนนี่มาร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วย แต่ว่าน่าเสียดายที่เขาไม่สะดวกให้สัมภาษณ์คู่นะคะ แต่ว่า True Insight ก็มีบทสัมภาษณ์ Group Interview ทีมงาน production ระดับโลกจาก Arcadia มาฝากกันด้วยค่ะ
ท่านนะครับซึ่งเป็นพันธมิตรนะครับผู้สนับสนุนเมืองกรุงเทพมหานครกลางเมืองไทยจริงๆนะครับ โอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญ
Uh, it's been an evolution, really. We started off doing parties years ago in fields and using scrap material to build different things. Um, the first stage we built was built with one jet engine. Uh, it's got bigger and bigger and bigger, and eventually we got the equipment to build some really big stuff, and we built this with three cranes and six jet engines and a whole load of other stuff. Um, so it's evolved, and every year different people have come and added different ideas, and we've done bigger parties which attract more people, which attract more ideas, and it's grown and grown and grown till uh, till it's become this beast.
The, the concept for each show uh, is always very unique and bespoke, and uh, depending on where we're gonna perform uh, the shows and where we're gonna take the Spider, uh, the D Js and the concept uh, evolves and is adjusted accordingly. So yeah, we're really excited about this, this concept here, and uh, the site that we're in is amazing. That's a real kind of highlight, I think, being in the middle of the Bangkok city and it being, you know, a takeover of the city, and it's kind of, yeah, it's very iconic being here. No, uh, the, the flame system on the Spider is one of the biggest in the world, and uh, the one on here at the moment runs on uh, gas, propane, and it works by releasing compressed gas into the air and then igniting it, and that gives you a flame ball. And uh, we've got many different uh, safety systems that work on the flame system to make sure that it only goes off at the right time, uh, in the right direction. Uh, and that's just one of many uh, effects or elements that need to be brought together and harmonized to create the experience of the Spider in full effect.
หัวกะทิครับจากทีมงาน production ระดับโลกออกมาบอกความพิเศษด้วยตัวเองแบบนี้นะครับเชื่อว่าสาวก อี ดี เอ็ม ตัวจริงไม่ควรพลาดครับเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็มาสนุกกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมตั้งแต่ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนได้เลยนะครับ โอ้โหมันมีการ show off นะครับแสงสีเสียงไฟเต็มรูปแบบก่อนเลย
อืมใช่แล้วนะคะ
นะฮะ
เป็นการอุ่นเครื่องแล้วก็เชื่อว่าต้องถูกใจขาแดนซ์ใครชอบแนว
อืม
อี ดี เอ็ม ก็อย่าพลาดนะคะ
ครับผม
เรามาที่เรื่องของข่าวให้ไลหนึ่งข่าวนี้เห็นเขาเมาส์กันบอกว่าอุ้ยตายแล้วคุณอ้ำพัชราภาได้เครื่องเพชรสิบล้าน
คือน่าอิจฉาไปแล้วตอนได้ฟังข่าว
นั่นน่ะสิแต่วันนี้คุณอ้ำจะมาบอกว่าว้ายตายแล้วไม่จริงนะคะข่าวลือนี้มาจากไหนค่ะ ห่างหายจากงานอีเวนต์ไปพักใหญ่นะคะแต่ว่าถ้างานไหนเป็นงานช่วยเพื่อนแล้วก็นางเอกซุปตาอย่างคุณอ้ำเนี่ยขออาสามาด้วยใจอยู่แล้วค่ะโดยช่วงนี้ไม่ค่อยออกงานอีเวนต์ก็สงสัยว่าจะเทเวลาทั้งหมดให้กับหวานใจคนพิเศษอย่างคุณแอมพิธานหรือเปล่าเพราะว่าสามสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เห็นควงกันไปสวีทถึงทะเลมาลดีฟเล่นเอาน้ำทะเลเนี่ยหวานไปเลยนะคะแถมยังได้ข่าวมาอีกด้วยค่ะว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาแอบซื้อเครื่องเพชรราคาสิบล้านให้เธอเป็นของขวัญวันเกิดด้วยโอ้โหพอได้ยินแบบนี้แล้วก็รีบปฏิเสธทันทีว่าไม่จริงค่ะ
อุ้ยไม่มีค่ะ ไม่ไม่ใช่ค่ะ
ได้ ได้เป็นอะไรไหม
ไม่บอกค่ะ
แต่ถือว่าเป็นถูกใจไหมคะพี่อ้ำ
ก็ใครให้ของขวัญมาก็ถูกใจทุกคนนะคะ
feedback วันเกิดบ้างค่ะคนชมรูปกันเยอะแบบว่าอยากให้พี่อ้ำกับพี่แอมแบบว่ามีข่าวดีไว
โอ้โห คือภาพมันสวยค่ะ คนคงก็ก็เลยคิดไปกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไร
เพราะบางคน
ยังค่ะ
บางคนแซวนึกว่าถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ค่ะ
ไปเที่ยวทะเลทั้งทีนะครับก็ต้องมีใส่บิกินี่กันบ้างครับเพราะว่านานๆทีซุปตาระดับประเทศอย่างเธอเนี่ยจะขออวดหุ่นสวยให้ได้เห็นกันครับก็ไม่ทิ้งอดีตเจ้าแม่แห่งความเซ็กซี่เลยนะครับ
ก็คือมันมีช่วงหนึ่งที่อ้วนขึ้นมาตอนนี้พอพอเริ่มผอมเราก็รู้สึกว่าอยากจะเก็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แฟนๆก็เรียกร้องอยากให้แบบถ่ายจริงๆเป็นจังบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ว่าอยากถ่ายคืออยากเป็นคนแล้วแต่อารมณ์อยากถ่ายก็คือถ่ายไม่ได้ไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายคืออยากจะถ่ายก็อยากถ่ายกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วแต่อารมณ์ไม่ได้อยากจะไม่ไม่ได้ชอบตั้งใจจะถ่ายอะไรเงี้ย
มีหนังสือติดต่อมาบ้างไหมคะพี่อ้ำ
ก็มีมาเรื่อยๆแต่เราก็ไม่ได้เอาไม่ได้ถ่ายอะค่ะ
พอรูปออกไปแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างคะใน ไอ จี เราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ดูค่ะก็ดูเป็นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
บางคนบอกไม่จุใจไงอยากเห็นเยอะๆกว่านี้
โอ้ไม่อะค่ะ
ท่าทางคงจะยากนะคะที่เธอจะรับงานถ่ายแบบเซ็กซี่ค่ะแต่ถ้าอยากเห็นเธออวดหุ่นดีอีกเมื่อไหร่ก็คงต้องรอเธอไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง
ครับดีเลยครับ
<laughs> นะคะ
สามอาทิตย์เลยเหรอครับที่มาลดีฟเนี่ยนะหรือว่ามีทริปอื่นด้วยต้องไปติดตามซะหน่อยละ
อืมนั่นน่ะสิแต่ดูใน ไอ จี เธอก็ไปเที่ยวนานอยู่นะ
อืมนะครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกันครับพี่อ้ำ
<laughs> ไปดูในไอ
<laughs> ในอินสตาแกรม
จี ใช่ไหม
ครับผม
เออ
นะฮะก็หวานมากๆแหละ
ค่ะ
นะครับเอามาต่อที่คนนี้ดีกว่าคุณแนทอนิพรนะครับล่าสุดก็มีตำแหน่งไปแล้วนะครับงานอีเวนต์เข้าแน่นเลยทีเดียวคนก็เลยสงสัยนะครับแล้วก็เป็นห่วงด้วยแหละว่า
ค่ะ
กระทบเรื่องเรียนหรือเปล่านะครับจะจบพร้อมเพื่อนไหมนะครับอาจจะตัวออกมาไขข้อสงสัยกันครับ ไม่รู้ว่าเพราะว่ามีตำแหน่ง Best National Costume นะครับบนเวที Miss Universe สองพันสิบห้า นะครับเป็นโลโก้หรือเปล่านะครับเพราะทุกครั้งเนี่ยที่แนทอนิพรออกงานอีเวนต์นั้นเจ้าของงานจะจัดสรรนะครับชุดสวยสุดอลังการให้เธอตลอดครับซึ่งแนทก็บอกว่าไม่เกี่ยงว่าจะเป็นชุดไหนส่วนช่วงนี้ก็ดูเหมือนจะเห็นหน้าแนทตามงานอีเวนต์ถี่มากๆนะครับเจ้าตัวก็ขอบคุณโอกาสที่ได้รับมานะครับแต่เพราะว่างานที่เยอะตอนนี้เลยกระทบการเรียนของแนทจนทำให้เธอต้องทำใจรับว่าจะต้องเรียนจบช้ากว่าเพื่อนล่ะครับ
ก็ เหมือนวันนี้ก็ไม่มีเรียนนะคะก็ก็คือไปไปเรียนตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนบ่ายก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอบง่วงไหมก็ แอบไปหลับในห้องเรียนมากกว่าค่ะอะไรบางแบบวิชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรับตัวได้หรือยังก็ได้นะคะก็ไปไปเรียนก็ ก็โชคดีที่ที่มีเพื่อนมากกว่าค่ะเพื่อนก็ทำสรุปให้แล้วก็คอยติวให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเทอมที่แล้วหนู drop เรียนไปค่ะก็ต้องเรียนเองใช่
มันจะทำให้เราเรียนจบช้าลง
ก็แน่นอนค่ะคือตอนนี้ก็เหมือนเตรียมใจไว้แล้วก็คุยกับเพื่อนๆว่าเราเรียนจบช้าแอบเสียใจไหมก็จริงๆก็นิดนึงนะคะเพราะว่าด้วยความที่หนูเรียนคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์แล้วเราก็ก็เรียนด้วยกันมาตลอดทำงานก็ทำกันเป็นกลุ่ม ลงชุมชนแล้วก็ทำกิจกรรมอาสาเราก็ทำด้วยกันมาตลอดเรา จบช้าไปนิดนึงแล้วก็บางกิจกรรมหนูไม่ได้ทำกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทำทำกับรุ่นน้องนะคะก็ ก็เสียใจนิดนึงแต่แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อนเขาคอย support เราตลอด จริงๆแล้วสำหรับวันนี้ก็ก็ไม่คิดว่าชุดจะเป็นอย่างนี้นะคะก็ คือสวยสวยมากครับก็เริ่มสังเกตแล้วนะคะพี่ๆนักข่าวทักก็ชุดก็น่าชุดก็จะยากนิดนึงแล้วก็บางทีก็ชุดชุดจะใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ request ชุดเองหรือเปล่าไม่ได้ request นะคะก็เหมือนพอมาถึงแล้วก็มา fitting ชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ใส่อะไรก็ก็ใส่ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ตามรูปแบบแล้วก็ concept งานค่ะ
ส่วนกระแสที่มีคนเอาเธอไปเปรียบเทียบกับเจ้าแม่แฟชั่นอย่างชมพู่อารยาว่าหน้าคล้ายกันล่าสุดนะคะแนทได้เจอกับชมพู่แล้วตอนอัดรายการค่ะแล้วก็ไม่ได้คุยถึงเรื่องนี้จะคุยกันถึงเรื่องทั่วไปมากกว่าค่ะ
เขิน <laughs> เขินมากค่ะพี่ชมตัวจริงเหมือนตุ๊กตาเลยค่ะพอไปอ่านรายการจริงๆแล้วนะคะก็ก็เห็นแล้วว่า ไม่ไม่คล้ายพี่ชมเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะก็สมมติพี่ชมก็จะถามว่าไปที่นู่นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกไหมแล้วก็แบบข้างหลังเวทีเขามีทะเลาะกันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถามเรื่องทั่วไปมากกว่าค่ะเรื่องขนาดไหนนะคะก็ดีใจมากกว่าค่ะที่มีคนทักว่าเราหน้าเหมือนซุปตาคนดังนะคะก็ดีใจแต่ว่าส่วนตัวแล้วก็มองว่า ไม่ค่อยเหมือนค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารูปร่างหน้าตาแล้วก็สีผิวหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะตะกี้ดูรูปก็มีบางรูปที่เหมือนมากจริงๆนะครับแต่พอเป็นมุมตรงหรือว่ามุมชัดๆก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ไหม ค่ะ ก็มีความน่ารักคนละแบบแล้วเราชอบเราชอบแนทเวลาเขาตอบคำถามนะเขาแบบตอบดูแบบซื่อๆจริงใจจริงใจอย่างเงี้ยเนาะเออ
นะ อืมใช่แล้ว อืม อืม นะครับนะ นั่นก็คือสาเหตุด้วยแหละที่อาจจะคว้ารางวัลมานะครับ
อืมค่ะเรามาที่เรื่องของบรรยากาศงานสวดอภิธรรมของคุณปอทฤษฎีกันนะคะในคืนที่สี่แล้วค่ะต้องบอกเลยว่าคนไทยแล้วก็ประชาชนทั่วไปรวมไปถึงเพื่อนๆในวงการก็ยังคงเดินทางไปร่วมไว้อาลัยอย่างต่อเนื่องค่ะ คืนที่สี่ที่วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะนอกจากเสียงสวดพระอภิธรรมปอทฤษฎีจะก้องในหัวใจแล้วยังมีเพลงจากแฟนคลับที่ถูกส่งตรงจากกรุงเทพจ่าหน้าซองไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ด่วนพิเศษไม่ระบุชื่อคนส่งนะคะแต่ว่าจ่าหน้าซองว่าคนไทยประทับใจปอจากเขตหนองแขมกรุงเทพส่งถึงคุณพิสมัยสหวงศาลาสองวัดกลางพระอารามหลวงและแน่นอนว่าความอาลัยที่ส่งผ่านบทเพลงนี้ก็ถูกนำมาเปิดในงานค่ะ
ผู้ยิ่งใหญ่ กายใจ งดงามเรืองรอง ทฤษฎี สหวงศ์มั่นคงใน ความดีเนืองนองอุทิศตนเพื่อชน
เท่าที่สังเกตนะครับวันนี้มีคนมาร่วมงานไม่ต่ำกว่าครึ่งหมื่นเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงนะครับอย่างคุณปุ๊ปิยมาศคุณแมนการินมาพร้อมกับแฟนสาวนะครับคุณเกเวทกามีเพชรกรุณพลนะครับวิกกี้สุนิสาคุณอีทปงลางสะออนแล้วก็รุ่นพี่คนสนิทกว่า ยี่สิบ ปีอย่างพี่ท็อปดารณีนุชครับที่ก็เดินทางไปร่วมงานรวมทั้งเนี่ยให้กองทัพสื่อมวลชนสัมภาษณ์อีกครั้งหลังจากเปิดใจกับทีมข่าว True Insight เอช ดี ไปแล้วเมื่อวานนี้ครับ
ทีมข่าว True Insight ยังทราบเพิ่มเติมว่าของชำร่วยที่ครอบครัวสหวงศ์จะแจกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้นะคะ หรือว่าเป็นพิธีชาปนกิจพระเอกนิสัยดีก็คือไฟฉายจำนวน ห้าพัน ชิ้น และสมุดโน้ตจำนวน สามพัน เล่มค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณป๊อปปี้วิทยวัฒน์สหวงศ์น้องชายของคุณปอยังเปิดเผยว่าวันชาปนกิจจะมีหลานๆในครอบครัวสหวงศ์บวชให้กับคุณปอด้วย ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมซึ่งตรงกับวันเกิดของพี่ชายตัวเอง ทางครอบครัวและอาน้ำอ้อยคงจะไม่มีอะไรให้นอกจากภาวนาให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ
จากวันแรกนะครับห้าร้อยกว่าคนนะครับตอนนี้กลายเป็นห้าพันกว่าคนแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับถือว่างานใหญ่มากๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ยังคงติดตามบรรยากาศต่อเนื่องเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็มีนำมาฝากกันอีกนะคะ
รวมถึงรู้สึกจะเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับจะมีรายงานสดๆเลยรอติดตามแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปิดท้ายครับด้วยข่าวของ Taylor Swift อัปเดตในช่วงนี้เลยก็แล้วกันนะครับเห็นบอกว่าล่าสุดก็โอ้โหสำเร็จเป็นพลุแตกนะครับในฝั่งเอเชียนะครับไม่พอครับเธอจะบุกตลาดแฟชั่นด้วยโดยเฉพาะในฮ่องกงครับ
อืม โอ้โห ค่ะ
นักร้องสาวชื่อดังนะครับ Taylor Swift หันมาเอาดีทางด้านแฟชั่นครับกับบทบาทดีไซเนอร์นักร้องสาวป๊อปสตาร์ชื่อดังวัย ยี่สิบหก ปีนะครับก็กำลังขยายอิทธิพลไปทั่วโลกครับผ่านแฟชั่นเสื้อผ้าครับที่เธอกำลังจะเปิดตัวเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ที่ฮ่องกงซึ่งเป็นใจกลางของประเทศจีนและก็มาเก๊านะครับ Taylor Swift ครับได้ทำงานร่วมกับบริษัท Heritage หกสิบหก ครับเพื่อออกแบบเสื้อผ้าซึ่งถูกเปิดเผยนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นวันแรกครับของงานฮ่องกง Fashion Week Fall Spring สองพันสิบหก ครับในคอลเลกชันนี้ก็จะประกอบไปด้วยเสื้อครอปเสื้อกันหนาวนะครับแล้วก็ชุดกีฬาที่เน้นไปทางสีทางสีดำนะครับแล้วก็ขาวรวมถึงแดงด้วยครับ ไอเทมส่วนใหญ่จะตกแต่งด้วยรูปของ Swift นะครับหรือไม่ก็ชื่อเธอพิมพ์ไว้บนไอเทมนั้นเลยนะครับ แม็กกี้เคครับผู้อำนวยการด้านการขายและก็สร้างสรรค์นะครับรับหน้าที่พูดถึงการร่วมงานกับนักร้องป๊อปสตาร์ชื่อดัง Taylor Swift ในขณะที่เธอไม่ได้เดินทางมาร่วมงานเปิดตัวที่ฮ่องกงครับ
And um, that was important to Taylor, that everything was flattering and that all girls could wear it, girls of all ages. And um, when it came to the details for the graphics and the designs, Taylor was very involved in that. She wanted it kind of to reflect her style when it's, she, she's a very chic and feminine and um, ever-evolving style, but she wanted that to be part of this, but also
และ ที่คุณแม็กกี้เคพูด นะครับก็มีใจความประมาณนี้นะครับเขาบอกว่ามัน สำคัญ ต่อ Taylor Swift มากนะ
yet and like relatable. And so it's kind of got a school
ครับทุกอย่างดู สวยงามและ สาวๆทุกคนจะต้องอยากใส่มัน
to it so it can be more casual.
ในส่วนขั้นตอนรายละเอียดของกราฟิกและก็การออกแบบนะครับ Taylor มีส่วนร่วมในการออกแบบแสดงความคิดเห็นด้วยมากๆเลยครับเธอต้องการจะสะท้อนความเป็น Taylor มากที่สุดและเธอมีความทันสมัยและความเป็นผู้หญิงสูงนะครับแต่ก็ผสมผสานกลิ่นอายแนวกีฬาเพื่อให้ดูสบายๆขึ้นครับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเคกล่าวว่าได้รับเสียงตอบรับจากผู้ซื้อในทิศทางที่ดีมากๆเธออธิบายว่าที่บริษัทเลือกฮ่องกงแฟชั่นวีคเพื่อแสดงผลงานนี้เนื่องจากฐานแฟนคลับส่วนใหญ่ของนักร้องสาวชื่อดังอยู่ในภูมิภาคนี้นั่นเองครับ เขาบอกว่าเราเลือกฮ่องกงนะครับเพราะว่า Swift ได้รับ ความรักมากมายจากแฟนๆแถบนี้นะครับเธอจัดคอนเสิร์ต
We chose uh, Hong Kong, mainland China, and Macau to begin with because she just had such a love affair with her fans over here.
สามรอบที่เซี่ยงไฮ้ เมื่อสองถึงสาม เดือน ก่อนเนี่ยแล้วก็ทั้งสามรอบขายบัตรหมด ภายใน หกนาทีครับแฟน
She had three shows in Shanghai just a few months ago, and all three sold out
เพลงบางคนดู สองรอบหรือ แม้กระทั่งดูสามรอบทั้งหมดเลยนะ ครับแฟนเพลงเหล่านี้ก็มีความ
in within six minutes. And it started with just two shows, and they had to add a third because there's such a high demand.
มีกำลัง ใช้จ่ายที่สูงมาก นั่นเองครับ เทเลอร์นะครับก็มีความใกล้ชิดกับแฟนๆ
Taylor
ของเธอและพวกเขา
can really relate to her fans over here, and they love her.
ก็รักเธอมากแฟนคลับของเธอมีความ
They have such admiration for her that
ชื่นชมในตัวเธอและที่นี่เนี่ย ทำให้ Swift ต้องการเปิดตัวที่นี่เป็นที่แรกนั่นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับเสื้อผ้าของ
this is where she wanted to start.
Taylor Swift นี้ก็มีจำหน่ายผ่านทางออนไลน์ในประเทศจีนเท่านั้นเคกล่าวว่าพวกเราหวังว่าจะมีการขยายสาขาไปยังต่างประเทศมากขึ้นอีกด้วยครับ
นี่ตัวเมื่อกี้น่ารักเลยที่เป็นตัวอักษรกระจาย
นะครับจริง นะน่ารักหลายชุดนะครับพลาดใช่ไหมแต่เขาเพิ่งมาวันจันทร์เอง
อืม ใหม่ก็เขาเขาเพิ่งเปิดตัวใช่เสียดายเหลือเกินก็มีซื้อออนไลน์ไม่รู้ส่งที่เมืองไทยด้วยหรือเปล่างั้น
นะฮะ นะใครว่างๆก็แวะไปสั่งกันได้
น่าสิ <laughs> ออเดอร์กันเลยนะคะสาวกคงอยากได้น่าดูอ่ะส่วนช่วงหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับเพลงใหม่นะคะของอีซึงกีนั่นเองโอ้โหปล่อยออกมาปุ๊บทะยานขึ้นอันดับหนึ่งหลายชาร์ตเลยนะคะ
นะครับ มีข่าวมาให้ร่วมแสดงความยินดีกันอีกแล้วนะครับติดตามกับพี่ออมในโซอินไซด์ครับ
แหมจะเรียกแสดงความยินดีดีไหมนะคือแฟนคลับหลายคนเขาก็เสียอกเสียใจที่ลีซึงกิเนี่ยจะเข้ากรมแต่ว่าก่อนที่เขาจะเข้าไปรับใช้ชาติเนี่ยเขาก็ได้มีการฝากผลงานเอาไว้เป็นซิงเกิลใหม่นะคะที่ต้องบอกเลยว่าฮิตมากๆตอนนี้เนี่ยโอ้ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งหลายชาร์ตเลยล่ะค่ะ พระเอกและนักร้องหนุ่มชื่อดังลีซึงกินะคะกำลังจะเข้ากรมรับใช้ชาติเร็วๆนี้ค่ะทำเอาแฟนๆเนี่ยอู้น้ำตาไหลคิดถึงแน่ๆเลยนะคะแล้วก็เชื่อว่ากระแสความฮอตของหนุ่มคนนี้คงไม่แผ่วลงในระหว่างที่เขาอยู่ในกรมแน่นอนละค่ะ
나 군대 간다. 담담히 뱉은 말 잠시뿐이야.
เพลงใหม่ของอีซึงกินะคะใช้ชื่อว่า I'm Going to the Military ค่ะโอ้โหตรงตัวมากๆต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จนะคะทะยานขึ้นอันดับหนึ่งทุกชาร์ตเพลงและซิงเกิลใหม่ของเขานะคะก็ติดชาร์ตอันดับหนึ่งนะคะทั้งหมดเนี่ยแปดชาร์ตทันทีที่ปล่อยเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันและตอนนี้นะคะซิงเกิล I'm Going to the Military นะคะก็ยังฮิตติดลมบนอยู่ในอันดับหนึ่งนะคะอย่างเช่น Mnet Bugs Ole Music Soribada Never และ Monkey Tree ด้วยค่ะ อือหือนี่แหละค่ะก็ฟังไปพลางๆก่อนแล้วกันนะฟังวนลูปไปเลยในระหว่างที่เขาเข้ากรมไปแต่ก็เชื่อว่าคงจะต้องมีข่าวคราวออกมาให้เราได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วละค่ะเรามาที่อีกหนึ่งความสำเร็จของยูจูจีเฟรนนะคะได้เป็นทูตโปรโมทภาพยนตร์แอนิเมชันที่สเปนด้วยเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเพลงก่อนหน้านี้ของเขานะคะกับ GFriend เนี่ยนะคะก็ได้ไปเข้าตาไปเข้าหูในคนที่สเปนนู่นเขาเลยติดต่อทาบทามไปเลยละค่ะ อือหือก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ท้าทายความสามารถมากๆเลยเนาะร้องเพลงภาษาสเปนไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ครับ ครับแต่น่ารักทั้งหนังทั้งคนผมว่าโอเค่มาก
ใช
<laughs> เดี๋ยวเราติดตาม
<laughs> ค่ะ
ครับขอบคุณพี่ออมในโซน Inside ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาข้อหนังห้ามพลาดครับแนะนำหนังประจำสัปดาห์นะครับรวมถึงสรุปข่าวใน Inside Round Up ครับ
True Move H ฉลอง สอง ปี สี่จี รายแรกที่คนไทยนิยมใช้มากที่สุด มอบสุข สอง ต่อ ต่อที่ หนึ่ง รับฟรีสมาร์ทโฟน สี่จี หรือส่วนลดรุ่นฮิตอีกมากมาย คุ้มแรงต่อที่ สอง รับเน็ต สี่จี ฟรีสูงสุด สี่สิบ กิก ให้คุณเล่นเน็ตเร็วแรงทั่วไทย ฉลอง สอง ปี สี่จี มอบสุข สอง ต่อ เพียงเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายมา True Move H ก่อน สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เฉพาะที่ True Shop ทั่วประเทศ
ก่อนไปรับกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ยังคุยกับพี่ออมอยู่เลยบอกว่าช่วงนี้หนังน่าดู
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
หลายเรื่องมีหนังที่แบบโอ้โหชิงออสการ์กันเข้ามีติดรายชื่อเข้าไปนะครับดังนั้นรีบจัดเวลาไปดูกันนะครับแต่วันนี้เช่นเคยวันศุกร์นะครับมีแนะนำหนังใหม่ประจำสัปดาห์กันครับ
ค่ะ ใช่
แชร์เรื่องราวของตนเองเพื่อเรียกยอดไลค์โดยที่ไม่รู้เลยว่าท่ามกลางแฟนคลับมากมายนั้นนะครับกำลังโดนจับตาและในที่สุดครับก็ถูกจับตัวมากักขังก่อนที่จะได้เจอกับสิ่งเลวร้ายที่ทำลายความโลกสวยของทั้งคู่ลงไปครับ
เป็นไงบ้างอะ
ก็น่ารักดีนะ
น่ารักกว่าอีแคร์ไหม
แค่เกือบเกือบ
ก็มีหลากหลายอารมณ์นะครับก็ไปเลือกชมกันได้เลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนตอนนี้สรุปข่าวของเราพร้อมอยู่แล้วนะคะ Inside Round Up ค่ะ เอฟ ค่ะ ต้นธนสิทธิ์ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีอุปสมบทเป็นระยะเวลา สิบห้า วัน เพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดาที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหารในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ ได้ฉายาทางธรรมว่าจาคะทโน แปลว่าผู้บริจาคทรัพย์ค่ะ โดยมีครอบครัวและเพื่อนศิลปินนะคะ ทั้งในและนอกวงการอาทิกฤตกรกวัฒน์นะคะ พิธีกร True Insight อีฟพุทธธิดา เต๋าเศรษฐพงศ์แพรวจีรวรรณ จอยจีรพัฒน์นะคะ ไทยวัชรินทร์ เอิร์ธวรวุฒิ และแอมภูริกูลกฤษนะคะ ที่มาร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ
พอเป็นนักแสดงอิสระนะครับก็หาว่าลืมบุญคุณช่องบ้านเกิดนะครับหลังจากเอมี่มรกตเนี่ยมีงานกับช่องสามประเดิมละครเรื่องปะการังสีดำครับของผู้จัดสตางค์ดิษฐลดางานนี้ก็ไม่พ้นแมงเมาส์อีกแล้วละครับว่าเจ้าตัวเนี่ยลืมต้นสังกัดที่เคยแจ้งเกิดซึ่งเธอก็โต้กลับว่าสัญญากับทางช่องเจ็ดเนี่ยหมดไปนานมากแล้วต้องขอโทษนะครับถ้าทำให้รู้สึกอย่างนั้นครับ
นักร้องหนุ่มขวัญใจ
Cuffing season is in full effect, people.
สาวๆแฮร์รี่ สไตล์ค่ะได้ให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆเป็นเสื้อยืดตัวโปรดของเขาเพื่อให้แฟนสาวเคนดัลเจนเนอร์ได้คิดถึงเขาตลอดเวลาที่ต้องห่างกันโดยภาพดังกล่าวปรากฏขึ้นนะคะเมื่อเคนดัลเจนเนอร์ถูกจับภาพได้ขณะออกไปซื้อกาแฟที่ลอสแองเจลิสโดยแฮร์รี่ให้เสื้อยืดสีดำตัวโปรดกับเคนดัลค่ะก่อนที่ทั้งคู่ต้องแยกกันที่เซนต์บาสเคนดัลก็ได้พูดติดตลกค่ะแล้วก็สัญญาว่าจะรักษาไว้อย่างดีและจะไม่ซักเสื้อตัวนี้เด็ดขาดเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็จะไม่มีกลิ่นกายของเขา
Thing. Also, I
นักแสดงเจ้าบทบาทลีโอนาร์โด ดิคาปริโอครับนักแสดงหนุ่มเจ้าบทบาทคนนี้นะครับได้เดินทางไปร่วมงานที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับพร้อมด้วยศิลปินชื่อดังอย่างวิลไลแอมเหยาเฉินและก็โอลาเฟอร์เอเลียซอนนะครับเพื่อรับรางวัลบุคคลที่มีชื่อเสียงที่มีผลงานช่วยเหลือและปกป้องโลกยอดเยี่ยมทั้งนี้ลีโอนาร์โดครับได้กล่าวสุนทรพจน์เรียกร้องให้เลิกใช้พลังงานถ่านหินและหันมาใช้พลังงานทดแทนครับ สรุปข่าวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครติดตามไม่ทันต้องติดตามช่วงนี้ให้ดี
ถูกต้องใช่แล้วละค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะอัปเดตข่าวกับเราได้ทุกที่ทุกเวลา True Insight Channel นะคะทาง YouTube รวมไปถึง True Vision Anywhere กับแอปพลิเคชันดีๆค่ะ
ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ยังติดตาม Room Service News ได้นะครับแต่วันนี้หมดเวลาของกล้าพี่ออมนะครับและทีมงานแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์เนาะ
ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับ